เอาแบบไหนคะ เท่าไหร่ อ่า ถุงครับ เท่าไหร่ครับ ใส่ไม่ใส่ครับ
ใส่ไม่ได้เหรอ
อ๋อใส่พริกไทยปะใส่ใส่หน่อย
ใส่
<laughs> หรือว่าไม่กิน
ไข่ปลาหมึก ปลากินไหมไข่ปลาหมึก
ไม่เอา
ใช่
ครับเอาอะไรจ้าหนูเพื่อนน้ำเต่าร้อนๆจ้า
อยากกินอ่ะ
อยากกินนานเลยจ้า
เอาแบบ
ร้อนๆเลยครับอร่อย
แต่แต่อยากได้แบบที่ไม่ใส่มะพร้าวอ่ะ
ไม่มีอะจ้ะ
ไม่มี
มันต้องใส่มะพร้าวครับถึงจะอร่อยครบสูตรมัน
เอาไหม
เอาอันนึง
จ้า
เท่าไหร่ครับ
<laughs>
สี่สิบบาทครับ
เออคือ เป็นปั้นเลย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สิบบาทครับ
เชิญครับ ไม้ละสามบาทเท่านั้น ไม้ละสามบาทเท่านั้น ลูกชิ้นหมูแท้ ไม้ละสามบาทครับไปสดทุกวัน เชิญทางนี้ครับ ลูกชิ้นไม้ละสามบาท
จะร้านนอนเนาะ
ทอดกันใหม่ๆ
ตีนจะใหญ่ไปไหนเนี่ย เหมือนของลุงที่ตลาดปะ
คล้ายๆแต่อันนี้กรอบน้อยกว่า
น้องชอบของลุงที่ตลาดมากกว่า อันนี้มันวุ้นเส้นเยอะนิดนึง คุณพร้อมที่จะกินหอยทอดแล้วหรือยัง
ไปทุกงานหอยทอดทุกงานเลย
<laughs>
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
นี่ฮะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่ะตัวอะไร เอาปะ เอาเลือกเลยให้เขาตั้งให้ใช่ปะ
ผลไม้ยำบุฟเฟ่ต์สั่งได้ไม่อั้นเลยนะคะ ของสดของเบารวมได้ จะเอาอะไร ราดเลยหรือว่าแยก ได้เลยค่ะ
กินอะไรคะ
กินบุฟเฟ่ผลไม้ ยำ
<laughs>
สี่สิบเก้าบาท
ตักเท่าไหร่ก็ได้
ตักเท่าไหร่ก็ได้
เออ
แต่กินไม่หมด
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ตักได้ทุกอย่างเลยนะคะ ผลไม้ยำบุฟเฟ่ตักได้ไม่อั้นเลย
สิบบาทเลือกเลยค่ะ
ขอซื้อทาร์ตไข่สักสองอัน เอาสองอัน
ออนสี่อัน
สี่อันเหรอ เอาสี่อันค่ะ
ไปกันต่อหมายเลขตัวต่อมาครับ หมายเลขยี่สิบเก้า สามใบสี่สิบบาทครับหนึ่งร้อยบาทได้แปดใบครับใครเล่นหนึ่งร้อยบาทได้แปดใบรับน้ำฟรีทันทีหนึ่งขวด
ถ้าเธอเล่นสองใบฉันเล่นหนึ่งใบไง
โอเค วันนี้มาเล่นบิงโกกัน
กฎมันเป็นแบบ
อ่ะพร้อมแล้วการบัตรกลางกระดาษอ่านด้านหน้ามาใหม่นั่งเลยครับเดี๋ยวรอครับเชิญครับนั่งเลยครับเลือกบัตรข้างกระดานเลยครับสามใบสี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทได้แปดใบนะเล่นหนึ่งร้อยบาทได้แปดใบรับน้ำฟรีอีกหนึ่งขวดนะครับสมาชิกมาใหม่นะครับนั่งว่างๆดูวิธีการบิงก่อนครับคุณพี่หลากหลายช่องทางการบิงนะครับนะไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนเฉียงซ้ายเฉียงขวาสี่มุมนอกและสี่มุมใน